นิยายเรื่อง ภรรยาหนี้รัก คำโปรย ปาริมาลูกสาวคนเล็ก ผู้เคยอยู่เหนือทุกปัญหา วันนี้เธอกลับต้องเป็นผู้ชดใช้หนี้นอกระบบ ที่เกิดจากการพนันแทนบิดา ซึ่งสิ่งเดียวที่เจ้าหนี้ต้องการคือตัวเธอ ประวี ลูกชายนักการเมืองดัง การที่เขาไม่มีครอบครัวและไม่เคยมีข่าวกับผู้หญิงคนไหน ทำให้ตอนนี้เขาตกเป็นเครื่องมือของคนเป็นพ่อเพื่อใช้ในการหาผลประโยชน์ แต่คนที่ไม่เคยยอมใครอย่างเขาจะทำยังไงเมื่อต้องเลือกระหว่างบุญคุณกับความถูกต้อง หนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อกับเส้นทางรักที่ไม่ได้เลือกจุดจบของการใช้หนี้ในครั้งนี้จะจบสิ้นลงเมื่อหมดสัญญาหรือความจริงแล้วมันจะเป็นการเริ่มต้นของความรู้สึกที่เกิดขึ้นของคนทั้งคู่ แต่สุดท้ายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสัญญาก็มีวันสิ้นสุดแม้ในท้องของปาริมาจะมีอีกหนึ่งชีวิตก็ตาม ตอนที่หนึ่ง ยากเกินจะเข้าใจ สวัสดีครับคุณปาริมา สาวน้อยที่กำลังเดินออกกำลังกายอยู่หน้าบ้านหันไปมองตามเสียงเพราะที่นี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเธอไม่น่าจะมีคนนอกอย่างเขาเข้ามาได้ คุณพ่ออยู่ด้านในค่ะ หญิงสาวตอบด้วยหางเสียงก่อนที่จะเดินหนีไป ปาริมาไม่ค่อยชอบหน้าปวีเท่าไหร่ เพราะทุกครั้งที่เขามาที่นี่พ่อของเธอก็มีอาการกลัว เธอพยายามถามเท่าไหร่ ก็ไม่เคยมีคำตอบ สงสัยคุณสมยศจะไม่ได้บอกลูกสาว ว่าธุระที่ผมมาวันนี้เกี่ยวข้องกับคุณด้วย ปาริมาแกล้งจับผ้าเช็ดหน้าที่คล้องคอเธอไว้ขึ้นมาซับเหงื่อหยุดยืนฟังแต่ไม่หันไปมองหน้าคนพูด รีบไปอาบน้ำแต่งตัวดีกว่าครับเพราะธุระที่ผมมาวันนี้เกี่ยวข้องกับคุณ และรับรองเลยว่าเราคงต้องคุยกันนานคุณเองก็จะได้สดชื่น เพราะถ้าคุยอยู่ในสภาพนี้ผมกลัวคุณจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่บวีไม่ใช่แค่พูดแต่เขาส่งสายตามองสาวน้อยหุ่นดีตรงหน้า ตั้งแต่หัวจรดเท้าเป็นสายตาที่แสนดูถูก ฉันก็ชักอยากจะรู้เหมือนกันว่าเรื่องที่คุณจะพูดกับฉันมันจะจริงจังแบบนั้นเลยหรอแล้วเจอกันนะคะ ปาริมาชีวิตของเธอเกิดมาบนกองเงินกองทองเป็นนกน้อยที่มีพ่อคอยดูแลไม่ให้ปีกของเธอได้กระทบกับสิ่งใด วันนี้เธอไม่เคยรู้เลยว่าชีวิตของครอบครัวกำลังเกิดปัญหาปาริมารู้แค่เพียงว่าพ่อดูสดใสน้อยลงและทุกครั้งที่มีคนมาที่บ้านพ่อมักจะแสดงท่าทางเกรงใจเหมือนคนกำลังกลัวอะไรบางอย่าง วันนี้หญิงสาวคิดว่ามันก็ดีเหมือนกันถ้าเธอจะได้รู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้พ่อของเธอเป็นแบบนี้ ผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับที่คุณยังไม่บอกเรื่องนี้กับคุณปาริมา ปวีถึงแม้จะพูดด้วยเสียงที่ราบเรียบแต่สายตาของเขาที่มองมายังคู่สนทนาที่อายุมากกว่ามันคือความเอาจริง ผมไม่รู้จะพูดกับลูกยังไง สมยศก้มหน้าลงเขาละอายเกินกว่าจะแหงนหน้ามองใครทั้งนั้น แล้วก็ปล่อยให้เธอมารู้ความจริงตอนนี้เลยอย่างนั้นหรอ คุณคิดว่ามันดีแล้วใช่ไหม สำหรับผมมันไม่มีปัญหาอะไรหรอก มีแต่ตัวลูกสาวคุณนั่นแหละ ที่จะรับไม่ได้ถ้ารู้ว่าพ่อเอาเธอมาแลกกับเงินแบบนี้ คุณพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง ปาริมาเลือกที่จะไม่อาบน้ำรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าลงมาเลยจึงทันได้ยินคำพูดของประวี ผมว่าจะเกริ่นเข้าเรื่องสักหน่อยแต่ในเมื่อคุณมาแบบนี้ ก็คงจะต้องเข้าเรื่องเลย ปาริมานั่งลงข้างบิดาท่าทางของคนเป็นพ่อตอนนี้ยิ่งทำให้หญิงสาวรู้สึกใจหายเหมือนว่าสิ่งที่ประวีกำลังจะพูดมันเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับครอบครัวของเธอมาก พูดมาสิคะ พูดมาเลยฉันรอฟังอยู่ ปริมาจับมือบิดาไว้แน่นเธอสัมผัสได้ถึงความกลัวของคนอายุเยอะที่กำลังจะได้ยินในสิ่งที่ประวีพูด ผมเปลี่ยนใจแล้วไม่อยากจะเป็นคนพูดอยากให้คุณสมยศพูดเองดีกว่าเพราะน่าจะรู้ข้อมูลดีที่สุด บางทีถ้าผมพูดไปลูกสาวของท่านก็อาจจะไม่เชื่อถ้าได้ยินจากปากของพ่อเองก็จะได้ภูมิใจด้วยว่าพ่อที่แสนดีสุดท้ายแล้วเป็นยังไง สมยศกำมือแน่นโดยมีมือของลูกสาวจับไว้ น้ำตาของเขาตกในไม่มีความภูมิใจอะไรเหลือแล้วในชีวิตของคนเป็นพ่อ เขากำลังจะต้องพูดในสิ่งที่ชั่วช้าที่เขาได้ทำทั้งหมดลงไปเพียงเพราะความหลงผิด พ่อเอาบ้านของเราไปจำนองไว้กับคุณประวี รวมทั้งที่ดินของคุณยายก่อนที่คุณแม่จะเสียยกให้พ่อ พ่อก็เอาไปขายให้เขา หุ้นในบริษัทของเราเกินครึ่งก็เป็นชื่อของคุณประวีแล้ว คนเล่าพูดติดติดขัดขัดเหมือนคนที่พยายามนึกทั้งที่เขาจำทุกอย่างได้อย่างชัดเจนเพราะวางแผนนี้มาตั้งแต่ภรรยาเสียไป คุณพ่อต้องการเงินมากมายไปทำอะไรคะ แล้วอะไรทำให้คุณพ่อตัดสินใจแบบนั้น ปริมาเอียงตัวหันไปหาทางบิดาเธอเขย่าตัวชายชราอย่างแรงเพื่อต้องการคำตอบ เธอไม่เข้าใจเลยว่า ในเมื่อครอบครัวของเธอมีเงินมากมาย เกิดอะไรขึ้น พ่อถึงยอมเอาทุกอย่างไปขายให้คนแบบนั้น ตั้งแต่ที่แม่ของลูกจากไป พ่อก็หันหน้าให้กับการพนัน ตอนแรกมันก็ได้เงินมาก มันคือเงินที่ส่งให้ลูกไปเรียนที่อเมริกา แต่หลังจากนั้นพ่อก็เล่นเสีย ก็เริ่มจากการขายที่ดินของยาย เอาบ้านไปจำนอง คิดว่าสุดท้ายแล้วมันจะเล่นได้คืน แต่กลายเป็นว่าพ่อยิ่งเอาเงินไปถม จนในที่สุดพ่อก็ต้องโอนหุ้นครึ่งหนึ่งให้กับคุณประวี ชายหนุ่มตัวสูงในชุดสูทหรูยกเท้าขึ้นมาไขว่ห้างสองมือกอดอกเอนไหลลงไปพิงกับโซฟา รอยยิ้มบนใบหน้าแสดงถึงชัยชนะ อย่าเพิ่งหน้าเสียสิคุณปาริมา นี่มันก็แค่เกริ่นเข้าเรื่องเท่านั้น ส่วนสาเหตุแท้จริงที่ผมมาในวันนี้ ก็เพราะว่ามีทางเดียวที่พ่อของคุณจะได้บ้านหลังนี้คืน ก็คือการยอมให้คุณมาเป็นเมียผม เมียแบบไม่ต้องจดทะเบียน เมียที่ผมจะจัดงานแต่งให้ และเมื่อไหร่ที่คุณมีลูกให้ผมได้ เราก็แยกย้ายกันไป บ้านหลังนี้ผมก็จะคืนเป็นชื่อของคุณทันที ประวีเปลี่ยนจากท่านั่งที่สบายเป็นการเอาขาตั้งตรง มองสบตาไปที่คู่สนทนา เขามาที่นี่เพราะต้องการคำตอบภายในวันนี้ เวลานี้ ไม่อย่างนั้นเขาจะเอาบ้านหลังนี้ไปขายทอดตลาด คุณทั้งหล่อทั้งรวยทำไมจะต้องมาอยากได้ผู้หญิงอย่างฉัน ใครบอกว่าผมอยากได้คุณ แต่คุณแค่เหมาะกับการลากจูงก็เท่านั้น ผมไม่ต้องการมีเมียที่แบบเกิดจากความรักมันวุ่นวายแต่ผมต้องการมีลูก ถ้าผมไปหาผู้หญิงดีๆมาเป็นภรรยาเธอคงฉลาดพอที่จะไม่ให้ผมสั่ง แต่ในเมื่อคุณเป็นเมียล้างหนี้ ผมจะสั่งให้คุณทำอะไรก็ได้ นี่แหละที่ผมเลือกคุณ อย่าสำคัญตัวผิดนะครับ และถ้าคุณกำลังรู้สึกโกรธผม ก็ขอให้รู้ไว้ว่าถ้าชีวิตครอบครัวของคุณไม่ได้เงินจากผมสักบาท คุณจะไม่มีวันนี้ ดังนั้นช่วยมองคนตรงหน้าคุณใหม่ด้วย ผมไม่ใช่ศัตรูแต่ผมคือผู้มีพระคุณ ปวีเมื่อพูดทุกอย่างจบเขาก็ลุกขึ้นยืนมองสบตาไปที่ทั้งพ่อและลูก เป็นสายตาที่ดูอ่อนโยนแต่มันไม่ได้ดูจริงใจ ผมจะรอคำตอบภายใน1 ชั่วโมงและจะส่งรถมารับลูกสาวของคุณเข้าไปเป็นภรรยาล้างหนี้ อย่าให้ผมต้องรอนานนะครับคุณสมยศ เพราะบ้านหลังนี้ถ้าเอาไปขายในตลาดอสังหาริมทรัพย์ ผมว่าใช้เวลาไม่นาน ต้องมีคนอยากซื้อแน่ๆ ตอนที่2เริ่มล้างหนี้คืนแรก พ่อขอโทษ ลูกไม่จำเป็นต้องยอมก็ได้ เราไปเริ่มสร้างตัวกันใหม่ สมบัติทุกอย่างมันเป็นของนอกกาย สมยศจับมือลูกสาวมากอดไว้แน่น เขารู้แล้วว่าการพนันมันเลวร้ายแค่ไหน แต่ถึงแม้เขาจะสำนึกผิด แต่ทุกอย่างมันก็สายเกินไป เขากับลูกสาวแทบจะไม่เหลืออะไรอีกแล้ว มันเป็นหน้าที่ของปาอยู่แล้วค่ะ ตลอดเวลาที่อยู่อเมริกา ปามีชีวิตที่สุขสบาย ไม่เคยรู้เลยว่าความจริงที่บ้านเป็นยังไง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ปาอยากบอกคุณพ่อ ชีวิตครอบครัวของเราที่ผ่านมามีความสุขมาก แม่จากไปพ่อต้องเข้มแข็งมากกว่าเดิม ไม่ใช่ทำตัวให้อ่อนแอแบบนี้ แล้วปาจะอยู่กับใคร ใครจะเป็นอ้อมกอดให้กับลูกสาวคนนี้คะ สองพ่อลูกสวมกอดกันร้องไห้ ปาริมาไม่ได้โกรธบิดา แต่เธอน้อยใจที่ทำให้พ่อ ถึงยอมให้การพนันเข้ามาทำให้ครอบครัวที่เคยมีความสุข ต้องกลายเป็นแบบนี้ ทั้งที่ต่อให้แม่จะไปแล้ว พ่อก็ยังมีเธออยู่ พ่อเหงา และพ่อก็แก้เหงาด้วยการเล่นการพนัน กว่าจะรู้ตัวมันก็สายเกินไป พ่อพยายามทำทุกอย่าง เพื่อจะหาเงินมาใช้หนี้ แต่มันเหมือนยิ่งทำก็ยิ่งแย่ ลูกค้าที่เคยซื้อของจากโรงงาน ก็กลับย้ายไปซื้อของโรงงานอื่น พ่อก็ต้องหาเงินมาหมุนเวียนกับบริษัท จนในที่สุดมันก็มาถึงวันนี้ ปาริมาสั่งให้พ่อส่งข้อความไปบอกชายหนุ่ม ว่าเธอพร้อมจะเริ่มงานทันที เพราะสำหรับหญิงสาวแล้ว ชีวิตของเธอก็เกิดมาเพื่อพ่อกับแม่ ในเมื่อวันนี้จะได้ทดแทนบุญคุณ เธอก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำ และเมื่อไหร่ที่เธอกับเขามีลูกเมื่อนั้น เธอจะเป็นอิสระ ตอนนี้ปาริมายังคิดว่าเธอจะสามารถตัดสายเลือดของพ่อได้ แต่ถ้าเหตุการณ์นั้นมาจริงๆ หญิงสาวก็ยังไม่รู้ว่าเธอจะเป็นแม่ ที่ทิ้งลูกได้อย่างที่เขาต้องการไหม ตัดสินใจเร็วดีเหมือนกันนะครับ ปวีมือกอดอก ยืนรอว่าที่ภรรยาล้างหนี้ของเขาอยู่ที่หน้าประตูบ้าน เพราะคนขับรถส่งข้อความมาบอกว่า ตอนนี้พาปาริมามาถึงแล้ว ชีวิตฉันต้องไปอีกไกล รีบใช้หนี้ตรงนี้ให้จบ จะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไหนคุณลองบอกสัญญาระหว่างเรามาอีกครั้งสิ ขอแบบเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะฉันเองก็ไม่ได้ไว้ใจผู้ชายอย่างคุณเท่าไหร่ ดูแล้วก็เสือสิงกระทิงแรดนี่เอง หญิงสาวคิดว่าคำพูดของเธอจะทำให้อีกฝ่ายโมโห แต่สุดท้ายกลับเห็นรอยยิ้มที่ดูเหมือนกำลังเอ็นดูเธอบนหน้าเจ้าหนี้แทน ผมได้ร่างสัญญาไว้หมดแล้ว ก็เหลือแค่คุณต้องเซ็น ผมให้เวลาครึ่งชั่วโมง อ่านทบทวนหลายๆรอบจะได้จำได้ และรู้ว่าตัวเองมีบทบาทแค่ไหน หญิงสาวคว้าเอกสารมานั่งอ่านในนั้นได้ลงรายละเอียดไว้ทุกเรื่องว่าเธอจะเป็นภรรยาเขาก็แค่เฉพาะภายในบ้านหลังนี้ เมื่อออกไปข้างนอกก็อยู่ที่ว่าเขาจะแนะนำเธอให้คนอื่นรู้จักในฐานะไหน สัญญาฉบับนี้เธอมีหน้าที่ต้องอยู่กับเขาอย่างน้อยจนครบ3 ปี แต่ถ้าเธอมีลูกให้เขาได้ก่อน เขาจะให้อิสระทันทีหลังจากที่เธอคลอดลูก ส่วนเธอจะไปหรือไม่ไปก็ให้เป็นคนตัดสินใจเอง แต่สุดท้ายเมื่อครบ3 ปีเธอจะต้องเดินออกไปจากที่นี่ตัวคนเดียวห้ามพาลูกและสมบัติใดๆไปด้วย ฉันพร้อมเริ่มงานคืนนี้เลยนะคะ ปาริมาพูดด้วยท่าทางเด็ดเดี่ยว ทั้งที่ตัวเองกำลังรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่เลือก ชีวิตนี้ยังไม่เคยได้ใกล้ชิดผู้ชายคนไหน ถึงเธอจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืนนี้คืออะไร แต่คนที่มันยังไม่เคยรู้สึกกลัวไปหมด ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งถ้าอยากจะเสียตัวให้ใครสักคนเป็นคนแรก เธอก็อยากให้ผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่เธอรัก และเขาก็รักเธอแต่ถ้าในเมื่อสุดท้ายแล้วเธอต้องกลายมาเป็นเพียงแค่ลูกที่ต้องตอบแทนพระคุณเธอก็คงจะใช้ความบริสุทธิ์นี้ล้างหนี้ให้กับครอบครัว ถอดเสื้อผ้าของคุณออกแล้วใส่ชุดนอนที่ผมเตรียมไว้ให้ ปาริมาเดินออกมาจากห้องน้ำได้ชุดนอนเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวที่เธอเตรียมมา แต่กลับถูกเจ้าของห้องส่งเสื้อผ้าให้เธอไปเปลี่ยนใหม่ ได้เลยค่ะเจ้านาย สาวน้อยรับชุดไปโดยที่เธอยังไม่ได้สะบัดดูว่าชุดที่เขาจะให้เธอใส่เป็นแบบไหน แต่เมื่อเดินเข้าห้องน้ำจะได้ถอดชุดออกทำให้เธอถึงกับตกใจ เพราะชุดที่เขาเตรียมไว้ให้เป็นชุดนอนที่ไม่ได้นอนแต่งตัวเหมือนเป็นเด็กนักเรียนญี่ปุ่นหญิงสาวเห็นแล้วรู้สึกเหมือนเธอเป็นเพียงแค่สินค้าที่เขามีไว้สนองตัณหาเท่านั้น ค่อยๆเดินเดี๋ยวจะสะดุดล้มเข้า ผมไม่อยากเปิดไฟ เพราะกลัวจะเห็นใบหน้าที่ไม่เต็มใจ แต่สุดท้ายเมื่อผมได้เล่นอะไรให้คุณดู คุณอาจจะแสดงสีหน้าเหมือนคนมีความสุขอย่างสุดยอด ผมก็ไม่ได้อยากเห็นเหมือนกัน หญิงสาวได้แต่กำมือแน่นใช้ฟันกัดริมฝีปากไว้แทนความรู้สึกแค้นใจทั้งหมด แค่เธอยอมมาเป็นเมียบำเรอให้กับเขา มันก็หมดศักดิ์ศรีมากพอแล้ว เขายังจะต้องพูดอะไรมากมายอีกทำไม ปาริมายังไม่ทันได้ตั้งตัว อยู่ดีๆเธอก็ถูกคนตัวใหญ่ ดึงแขนของเธออย่างแรง จมลงไปนอนทับตัวเขาก่อนที่อีกฝ่ายจะพลิกตัวของเธอจนหลังทาบไปกับเตียงนุ่ม ปากอุ่นผู้รู้งานสุกใสซอกคอสองมือหนาค่อยๆรูปแขนเรียวเพื่อให้ชุดนอนสายเดี่ยวค่อยๆหลุดลงไปตามความต้องการของเขา ภายในห้องถึงแม้จะมืดแต่เมื่อทุกคนเริ่มชินกับความสว่าง ผิวสาวเผยให้เห็นถึงอกอวบอิ่มที่กำลังชูช่อพร้อมรอต่อการสัมผัสอย่างชุ่มฉ่ำความหอมหวานของสาวน้อยผู้บริสุทธิ์ทำให้ซาตานหนุ่มเจ้าเล่ห์ที่คิดว่าวันนี้เขาจะเผด็จศึกเธอให้เสร็จไปเพียงต้องการลูก กลายเป็นว่าเขาแทบจะไม่ยอมละสายตาและริมฝีปากแท้เล็มไปทุกส่วนของร่างกายหญิงสาวอย่างอิ่มเอมเพราะเธอช่างหอมหวานเสียเหลือเกิน แตกต่างจากผู้หญิงหลายคนที่เขาเคยผ่านมา ร่างน้อยอรชรที่ไร้เสื้อผ้าปกปิดอยู่ภายใต้อ้อมกอดของคนตัวสูง เวลานี้เนื้อแนบเนื้อไออุ่นส่งต่อถึงหากัน ปริมาได้แต่หลับตายินยอมทุกอย่าง ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนี้เธอเองอยากปฏิเสธแต่หัวใจมันกลับตอบสนอง ความต้องการในหัวใจหล่อหลอมรวมกันทั้งคู่ให้เป็นหนึ่งปวีเข้าไปแสดงความเป็นเจ้าของในทุกจังหวะที่นุ่มลึกและจริงจัง แม้ว่าภายใต้เส้นทางจะยังคับแคบ สาวน้อยรู้สึกเจ็บปวดเธอได้แต่ระบายความรู้สึกผ่านเรียวเล็บ กอดผมไว้คุณจะได้เจ็บน้อยลง เสียงร้องที่ฟังดูไม่ค่อยชัดเพราะเจ้าของเสียงยังไม่กล้าปริมาได้แต่พยายามกัดริมฝีปากไว้ พายุที่พัดมาอย่างรุนแรงค่อยๆทวีใส่เกลียวขึ้นเป็นละลอกแล้วละลอกเล่าก่อนที่จะสงบทิ้งไว้แค่เพียงความรู้สึกของคนทั้งสองฝ่ายที่ต่างกัน ฝ่ายหนึ่งสำเร็จตามที่ต้องการอีกหนึ่งหัวใจกำลังร้องไห้กับความบริสุทธิ์ที่หายไป กับผู้ชายที่เธอไม่ได้รัก และเขาเองก็ไม่เคยคิดที่จะรักเธอ ตอนที่3พ่อนักบุญ ตื่นได้แล้วไปเตรียมทำกับข้าวให้ด้วย ที่บ้านไม่มีแม่ครัวมีแต่แม่บ้าน มาทำความสะอาดเช้ามาเย็นกลับ ปวีหันมาสะกิดสาวน้อยที่ตอนนี้ยังนอนซมอยู่ข้างๆตัวเขา ทั้งที่นาฬิกาบอกเวลาว่าเพิ่งจะ 5:00 เท่านั้น และสำหรับชีวิตสาวนักเรียนนอกที่จะตื่น มากินก็มานอนก็อิสระตลอดอย่างปริมาทำให้เธอรู้สึก เหมือนอยากจะหันไปตะคอกตวาดเขาที่เข้ามารบกวนเวลานอนแต่สุดท้ายเธอกลับทำอะไรไม่ได้ ทำให้กินได้ด้วยนะ ถ้าต้องทิ้งเสียดาย เพราะบางทีหมามันก็ยังไม่กิน ชายหนุ่มที่ยังนอนอยู่พูดจาปากร้ายส่งเสียงตามไปถึงนอกประตู ก่อนที่ตัวเขาเองจะล้มตัวลงนอนต่ออย่างสบายใจ ปาริมาเดินลงบันไดน้ำตาหยดตลอดทางสำหรับเธอการใช้ชีวิตที่อเมริกา เป็นความสุขที่สุดแล้ว เธอไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตหลังเรียนจบจะต้องมาเป็นทาสในเรือนเบี้ยทำตามคำสั่งของผู้ชายที่เธอเพิ่งรู้จักแบบนี้ ทำอะไรดีเนี่ย ปาริมาถึงแม้จะไปเรียนต่างประเทศมานานแต่เธอก็เป็นคนมีฝีมือในการทำอาหาร เพราะเมื่อครั้งที่มารดายังมีชีวิตอยู่เธอมักจะช่วยเป็นลูกมือเสมอ แต่จากของที่มีติดในครัวที่มีไม่มาก ทำให้เธอต้องใช้เวลาลองคิดดูว่า จะทำเมนูอะไรให้เจ้าหนี้จอมบงการกิน แม่ครัวคนใหม่ใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมงกว่าที่จะจัดแจงทำข้าวต้มหมูพร้อมด้วยผัดผักและยำผักกาดกระป๋องรอคนที่แสนจะเกลียดชังให้ลงมากิน สำรับกับข้าวจัดเรียบร้อยแล้วปาริมาจึงเดินย้อนกลับขึ้นไปบนห้องเพราะตอนนี้กลิ่นกับข้าวติดตัวเธอเต็มไปหมด หวังจะอาบน้ำก่อนที่จะลงมากินข้าวพร้อมกับเขา มานวดขาให้หน่อยเมื่อคืนปวดขามาก คงไม่ต้องให้เล่าย้อนนะว่าเพราะอะไร ชายหนุ่มที่ยังคงนอนบนเตียงใช้สองมือวางลงไปใต้ศีรษะ อมยิ้มให้กับสาวน้อยที่เปิดประตูเข้ามา ปาริมาค่อยๆดึงผ้าห่มออกจากขาเขาก่อนที่จะเอื้อมมือเข้าไปข้างในเพื่อจะนวด หญิงสาวสัมผัสได้ว่าตอนนี้สามีเจ้าหนี้ของเธอก็ยังคงไม่ได้ใส่เสื้อผ้าสักชิ้น ทำเป็นมือไม้สั่นเมื่อคืนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย ผมได้ยินด้วยนะ ว่าคุณส่งเสียงด้วยความชอบใจ สาวน้อยได้แต่ก้มหน้าเธออยากจะเข้มแข็งแต่มันก็ทำไม่ได้ น้ำตาที่หยดลงมาจากดวงตาคู่สวยปาริมาเช็ดมันไม่ทันจนมันหยดไปสัมผัสกับขาของอีกฝ่าย หญิงสาวสังเกตได้ว่าสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเมื่อรู้ว่าเธอกำลังร้องไห้ พอพอไปอาบน้ำได้แล้วจะได้ลงไปกินข้าวกัน วันนี้ผมมีงานต้องไปทำแต่เช้า ประวีไม่เข้าใจเหมือนกันในเมื่อเขาตั้งใจจะพูดให้เธอเสียใจ แต่ทำไมพอเห็นเธอร้องไห้ต่อหน้ามันกลับทำให้หัวใจของเขาหวั่นไหว ชายหนุ่มออกไปทำงานแล้วทิ้งไว้แค่เพียงปาริมาที่ต้องอยู่บ้านหลังนี้พร้อมกับแม่บ้านที่มาทำความสะอาด ตอนแรกหญิงสาวคิดว่าเขาคงอยู่กับพ่อและแม่เธอได้แอบสอบถามแม่บ้านจึงรู้ว่าบ้านหลังนี้มีเขาอยู่เพียงคนเดียวพ่อของปวีเป็นนักการเมืองชื่อดังและเขาก็อาศัยอยู่ที่คฤหาสน์หลังใหญ่ที่อยู่ถัดไปอีกซอยพ่อกับลูกมีความคิดที่ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่จึงทำให้ปวีตัดสินใจแยกมาอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว ไปแต่งตัว ผมเองก็จะไปอาบน้ำเดี๋ยววันนี้เราต้องออกไปซื้อของกัน ปวีรีบหันมาพูดกับหญิงสาวที่เดินมารับกระเป๋าของเขาถึงที่รถ ก่อนที่เขาจะรีบเดินขึ้นไปยังห้องนอนเพราะวันนี้ตั้งใจจะพาเธอไปซื้อของใช้ส่วนตัวรวมทั้งของที่ใช้ในการทำอาหาร เพราะเขาอยู่บ้านหลังนี้ก็จริงแต่ไม่เคยกินข้าวที่บ้านเลยจึงไม่รู้ว่ามันควรจะมีอะไรบ้าง และอย่างน้อยเธอก็ควรจะมีอะไรไว้กินตอนที่อยู่ช่วงกลางวันเพราะเขาไม่อนุญาตให้เธอออกไปไหนนอกจากไปกับเขาเท่านั้น คุณทำอะไร หญิงสาวตกใจที่อยู่ดีๆชายหนุ่มก็เอาสายวัดล้อมรอบหน้าอกของเธอต่อด้วยวัดที่เอวเหมือนว่าเขากำลังจะตัดเสื้อผ้าให้เธออย่างนั้น ผมจะเป็นคนซื้อเสื้อผ้าให้คุณ ส่วนคุณก็ไปเดินเลือกซื้อของเข้าบ้านเสร็จแล้วก็โทรมา ผมจะไม่พูดคุยกับคุณข้างนอกเพราะกลัวคนอื่นจะเห็น ผมอายถ้าจะต้องเดินคู่กับผู้หญิงที่เป็นลูกสาวของผีพนันเข้าสิง วันนี้ทุกอย่างทำท่าจะดีอยู่แล้วถ้าไม่มีประโยคสุดท้ายปวีพูดด้วยความสะใจแต่คนฟังกำลังรู้สึกเหมือนเธอหมดซึ่งศักดิ์ศรีหัวใจกำลังโดนเขาขยี้แหลกไม่มีชิ้นดี ทันทีเมื่อถึงห้างสรรพสินค้าทั้งสองก็แยกจากกันมาเจอกันอีกทีก็ตอนจ่ายเงินประวีมองรอบข้างตลอดเขาไม่ต้องการให้ใครเห็นว่าวันนี้เขามากับผู้หญิง สวัสดีครับคุณปวีดีใจจังที่เจอคุณที่นี่ พรุ่งนี้มูลนิธิของเราจะไปร่วมทำบุญกับเด็กกำพร้าที่ต่างจังหวัดที่อยู่บนดอย คุณประวีสนใจที่จะร่วมทำบุญด้วยไหมครับ ชายหนุ่มหน้าตาใจดีเดินมาทักทายตาร้ายในความคิดของปริมาจนทำให้หญิงสาวค่อยๆเดินออกมาเพราะรู้ดีว่าเวลานี้ปวีไม่ต้องการให้เธออยู่ใกล้ๆผมคงไม่ว่างแต่คุณช่วยส่งเลขบัญชีมาทางไลน์ได้ไหมผมจะร่วมทำบุญด้วยปวีเป็นคนที่ชอบทำบุญโดยเฉพาะการทำกับเด็กๆในถิ่นทุรกันดารจึงทำให้เวลาที่นักธุรกิจต่างๆจะไปทำมูลนิธิหรือร่วมทำบุญที่ไหนก็มักจะเอ่ยปากชวนเขา เสื้อผ้าผู้หญิงเต็มรถเลยสงสัยคุณประวีจะไปทำบุญอีกแล้วใช่ไหมครับ ผมว่าจะเอาไปให้ผู้หญิงยากไร้รู้จักอยู่คนหนึ่งหน้าตาเธอก็สวยดีแต่พ่อของเธอติดการพนันลูกก็เลยลำบากเห็นว่าได้งานใหม่ก็เลยซื้อไปฝากจะได้แต่งตัวสวยๆไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ปาริมาที่ได้ยินคำตอบทุกคำมันยิ่งตอกย้ำให้เธอรู้ว่า สิ่งที่เขาทำดีกับเธอตอนนี้มันคือการทำบุญมันคือความเมตตาให้กับคนยากไร้อย่างเธอที่ดันโชคไม่ดีเกิดมามีพ่อติดการพนันก็เท่านั้น